สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะครับก็ต้องขออภัยทุกท่านกันด้วยนะครับพอดีเครื่องปริ้นเสียนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ไปพักผ่อน หย่อนใจกันซะหน่อย <laughs> อ่ะวันนี้นะครับวันที่เท่าไหร่เอ่ย นะฮะ วันที่สิบสามนะครับเดือนสิบสองนะฮะ สองห้าหกสี่นะ ผมจะมาวิเคราะห์นะฮะ อ่า วิเคราะห์นะ ลาวโค้ง สุดท้ายนะครับ งวดที่แล้วออกอะไรครับ ผมไม่ได้ลงเนาะแปดเก้าห้านะฮะ แปดแปดนะครับอ่างวดที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ลงนะครับก็เขียนบอกไว้ <laughs> อ่ะ ไม่ได้ลงนะฮะ ก็พี่ๆท่านใดติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับพร้อมกันแล้วหรือยังอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันเลยนะครับ สิบสามนะครับธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ ลาวโค้งสุดท้ายครับผม จากการวิเคราะห์ออกรอบเวลาสองทุ่มครึ่งนะฮะ อ่าผมคิดว่า เก้านะครับ เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งครับ แล้วก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ครับผม นะฮะเรามาดู สามตัวกันนะครับวันนี้สามตัวจะมีอะไรกันบ้างนะฮะ สี่เก้าแปด สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าหนึ่งนะครับผม นะฮะหลักร้อยให้สี่ตัวเด่นให้เก้านะครับ อ่าการวิเคราะห์นะฮะลาวโค้งสุดท้ายจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ